สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Nee Nee Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำ ดอกมะลิแก้มบุ๋มกันค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ใช้ริบบิ้นนะคะ ยาว1ศอกนะคะ4เส้นนะคะ แล้วก็พับให้เลย ครึ่งไป1นิ้วค่ะ มาเริ่มฐานสีกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเอาด้านยาวไว้ด้านบน หยิบมา เส้นที่2สวมไปเลยค่ะเส้นที่1นะคะ แล้วก็เส้นที่3ก็คาบไปเลยค่ะ คาบเส้นที่2นะคะเอาด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ เส้นที่4ลอดบ่วง แรกค่ะ มาคาบเส้นที่4ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ทำฐาน8นะคะ จับขึ้นมาเส้นหนึ่งค่ะ เส้นขวาทับเส้นซ้ายค่ะ ขวาทับซ้ายค่ะ ขวาทับซ้ายค่ะ ได้4เส้นแล้วนะคะ ก็สับวางเลยค่ะ สับวางขึ้นเลยนะคะ ทุกเส้นค่ะ แบ่งครึ่งนะคะ กลับด้านค่ะ ริบบิ้น3เส้น สอดเลยค่ะ1 2 3นะคะสอดเส้นแรกสอด ขาแรก ออกขาแรกนะคะ เส้น2สอดขาแรกออกขาที่2ค่ะ เส้น3สอดขาแรกออกขาที่3นะคะ1 2 3นะคะ ดึงให้กระชับค่ะ กลับด้านค่ะ ดูลักษณะเส้นแนวนอนนะคะ จะแทงไปด้านหน้านะคะ จับขึ้นมาเส้นหนึ่งค่ะ1 2 3ค่ะพาดไป พาดไปอย่างนี้นะคะ3เส้น พาดไปค่ะ พาดค่ะ พาดจนเหลือ3เส้นนะคะ เส้นขวามือค่ะสอดเข้าเส้นแรกค่ะ เส้นที่2ค่ะสอดเข้าเส้นแรกออกขาที่2ค่ะ เส้นที่3สอดเส้นแรกออกขาที่3ค่ะ ดึงให้แน่นค่ะ ขั้นตอนนี้ ใส่เหรียญไปเลยค่ะ ดึงกระชับนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ริบบิ้นจะนอนมาทางเรานะคะ กดไว้1เส้นค่ะ แล้วก็นับขาค่ะ ข้างในนะคะ 1 2 3นะคะ กดมานะคะ กดติดไอ้ส้มไปเลยค่ะ แล้วเราก็สะพานโค้งค่ะ ไปลงขาที่3นะคะ 1 2 3นะคะ ลงขาเดียวออกขาเดียวนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ อย่างนี้นะคะ ได้อย่างนี้แล้วเราก็กระชับริบบิ้นค่ะ อย่าดึงทีเดียวนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เพราะว่าริบบิ้นเขาจะไม่เข้ารอยริบบิ้น แล้วก็จะไม่ได้กลีบค่ะ ถ้าดึงเลยทีเดียว อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ เก็บริบบิ้นเลยนะคะ ตัดนะคะ ขั้นตอนนี้กดเลยค่ะ บุ๋มแล้วค่ะ ก็จะสวยไปอีกแบบนะคะ ขั้นตอนนี้ พอได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่ทำต่อแต่เราจะทำ ฐานใบค่ะ ถ้าใครจะใส่เพชรก็สามารถติดได้เลยนะคะ แต่เราไม่ใส่หรอกค่ะ แค่ขั้นตอนนี้ก็พอแล้ว สวยแล้วค่ะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้ามาพบกันใหม่ค่ะ เราจะมาสอนทำแบบใหม่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ